สวัสดีค่ะ คือไฟมันส่องตรงนี้เนาะ แล้วก็มันทำให้อาหารเนี่ยจืด สีอาหารมันจืดนะ นี่ ตอนนี้ก็ทำยำขนมเส้นใส่ปลาแซลมอนนะ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงวะ เกือบ2 ทุ่ม เฮ้ยอยากจะกินนะ เหมือนเมนใกล้จะมาอยากกินอะไรแซ่บๆนะ นี่ เค็ม โซเดียมเต็มเลย ยำขนมเส้น เมื่อตอนเย็นทำขนมเส้นให้เด็กๆนะ แล้วเส้นมันเหลือ จริงเส้นมะละกอก็มีอยู่นะ แต่ว่า ขี้เกียจสับนะมะละกอ ก็เลยทำ ยำขนมเส้นเนี่ยง่ายๆ กินคนเดียวนะ กินคนเดียว กินคาจาน มีกาแฟแดงด้วย ชื่นใจ ไม่ได้ทำเยอะนะ ทำนิดเดียว อุ้ย เม็ดมะนาว ขุดออกไม่หมด เดี๋ยวเคี้ยวเข้าไปขมอีก ผงชูรส <laughs> ใส่ไปนิดนึง ไม่ได้กินผงชูรสนานทุกคน รู้สึกมันกัดลิ้น Nicole Nicole get ready clothes for tomorrow morning. ตอนเช้านะ ชอบอู้ ต้องให้เตรียมเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลย สำหรับไปโรงเรียน แมงหวี่ที่ไหนมา นี่ ทำไมไม่ใช้ช้อนส้อมขี้เกียจไปเอานะ ไม่อยากใช้มือเลยขี้เกียจล้าง ยังไงก็ต้องล้างอยู่ดี พูดเองตอบเอง นะ พูดเองตอบเอง สดชื่น ช่วงมันก็จะมา ได้กินอะไรแซ่บๆมันเป็นอะไรที่ชื่นใจนะคะ ไม่รู้ว่าสาวๆเป็นเหมือนพี่ไหม เนาะมีแค่นี้แหละไม่มีเยอะ เพราะว่าก็ดึกแล้วเนาะ กินให้หายอยากพอ ไม่ได้กินให้อิ่มเนาะ มีผักกัน ถั่วฝักยาวไปซื้อที่ร้าน เอเชียเนาะ จริงๆมันไม่ใช่เอเชียนะทุกคนเขาขายอยู่ พวกของเม็กซิกันนะคะ แต่ว่ามันมีผักบ้านเราเฉยๆมีไม่กี่อย่าง ผักคะน้า แล้วก็มีถั่วมีมะเขือนะ มีถั่วงอก ถั่วงอกนะเม็กซิกันกิน นะ แคบหมู เม็กซิกันกินเนาะ เม็กซิกันอะ เมื่อก่อนพี่คิดว่า ตอนอยู่บ้านเราเนาะ เม็กซิกันก็คือฝรั่ง ตัวใหญ่ๆสูงๆในความคิดของพี่นะ หน้าเขาเหมือนฝรั่งจริงๆแต่ว่าไม่ได้เหมือนฝรั่งแบบ พูดยังไงพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนแบบ เหมือน คล้ายๆพม่าบ้านเราอ่ะ เหมือนคนพม่าเลย แต่ตัวเตี้ยกว่าพม่าอีก ตัวเตี้ยนะตัวเล็กมาก นะ สูงโอ้ไม่ความสูงอ่ะตัวเตี้ยตัวเตี้ยนะน่ารักน่ารักนะตัวเตี้ยๆนมใหญ่ๆตูดใหญ่ๆนะบางคนนะ ผู้ชายก็เหมือนกัน ตัวเล็กๆประมาณพี่เท่านี้ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ลูกผสมนะ ไม่ถึงลูกครึ่งอ่ะ นะน่ารักน่ารัก แล้วก็มีหนวดเครา บางคนส่วนใหญ่ไม่มีนะหนวดเคราส่วนใหญ่ไม่มี พี่ว่าเห็นเม็กซิกันแล้วเหมือนคิดถึงพม่าบ้านเราเนาะ <laughs> โอ้ เหมือนน้อยอย่างเงี้ย มันเหมือนนะส่วนใหญ่เหมือน
One on my shoulder, other one on my shoulder, a couple of smaller ones.
8 นาทีแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอาเนาะดีค่ะ
No, the